Tcatbuy สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าต้องการสอบถามข้อมูลในส่วนไหนคะ
พอดีวันนี้เข้าใช้งานที่เว็บไซต์ tcatmall.com แล้วทีนี้พอจะค้นหาสินค้าวางลิงก์แล้วสินค้ามันไม่ขึ้นนะคะพอดีระบบมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ ตอนนี้ทางบริษัทค่ะคุณลูกค้าเลิกใช้ www.tcatmall.com แล้วนะคะ โดยทางบริษัทย้ายไปใช้ tcatbuy.com แทนค่ะ คุณลูกค้าสามารถ search ได้เลยนะคะที่ www.tcatbuy.com ค่ะ
แล้วเว็บ Tcatmall คือเลิกใช้งานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้บริษัททำการย้ายเว็บแล้วนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ทางบริษัท Tcatbuy นะคะ ได้ทำการย้ายเว็บมาใช้ www.tcatbuy.com แล้วนะคะ โดยหน้าเว็บจะมีการแสดงข่าวสารโปรโมชั่น รวมถึงเรทอัตราแลกเปลี่ยน แล้วก็สินค้าแนะนำต่างๆ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจทำการสั่งซื้อสินค้ากับเรานะคะ สามารถเข้าได้ที่ www.tcatbuy.com ได้เลยนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย